สวัสดีค่ะพี่น้อง
สะออนแต่ สาวหน่อยลำเพลินโชว์เนาะ
ไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่เปิดฤดูกาล
หน้าขาวขึ้นบ่นี่
ผ่านไปสองวันเอ้ยสองเดือน อันนี้คือรอ standby ขึ้นเวทีแล้ว
แม่นค่ะ
สำหรับต้าบอมแบม เป็นไงบ้างสบายดีไหม
บ่สบายค่ะเป็นไข้
<laughs> บ่สบายค่ะเป็นไข่ไว้เพื่อนวะ
แม่นค่ะหลายวันหลายวันละเกือบเดือนแล้วบ่หายจักเทื่อหาหมอใดก็บ่หาย
อืม ใส่ชุดนี้ขึ้นมาขึ้นอันนั้นแท้
อิหยัง
อัน ขึ้นที่ว่าเฮ็ดงานนั่นนั่นมันเสริมเสริมมันเสริมหน้าเสริมอย่างนั้นแหม่ แม่นบ่เธอว่า
ฟิลเฮ็ดงานคลินิก
เออฟิลงานคลินิก
อ้าวแบบมันไม่ได้ทอด
บ่ หมาไผล่ะคือน่ารัก
ว่ามาผู้ใดนั่นน่ะ
แต่ยังว่า
มาผู้ใดก็น่ารักแค่
หมาน้อยตัวนั้นเนาะ ชื่อหยังก่อนนะ
เขาหอมเขาตายแล้วไปจะได้ผู้นึงอยู่ฝั่งใด
อยู่ฝั่งคุณค่ะขึ้นไปแล้ว
คนละโซโอโอคนละฝั่ง ตอนนี้คือแดนเซอร์ standby รอแล้วนะคะ ว้ายหลอกลวง makeup ตัวน่ะนะหลอกลวงโอ้ย
อันนั้นตัวจริงเนี่ยนั่น
สะพรึงมากโอ้สะพรึงโอ้ยเฮ็ดดีไรเฮ็ดดีไร
ไปละ
เอาไปไป แน่ปสิว่าอย่างลืมซ้ำว่าสัน อ้าวไป
ค่ะพี่จอน
นี่บ่น้องหมูเด้งนั่นนะ
ว้ายไม่ใช่ค่ะน้องโน้ตค่ะ เอาอย่างคือหัว
<laughs>
อีหยมันมาข่อยคือเป็ดเทพเวลาข่อยใส่ซุนนี่ละ
เดี๋ยว
อืม มันมาข่อยใส่หัวแล้วคือเป็ดเทพ
เขาเป็นหงฟ้าจะมาเป็นเทพอีหยัง
มันมาข่อยคือเป็ดเทพเป็ดกากีคัมเบล
เป็นไรทุ่ง
ใส่มันอยู่ใส่
เอ้าคือมีน้องหมูเด้งหลายคนแท้ ฟ้าทางหน้าคือมีผมแท้แท้
เด
ทางไหน <laughs> คือมีผมถอยปนเล็กๆแท้แม่
ข้องกลางข้องกลาง
<laughs> บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศตอนนี้คือ standby ข้างเวทีแล้วค่ะ น้องๆแดนเซอร์วงหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
มันหมานสุกุสุคนแน่ จุดผู้ทั้งไหนล่ะ พี่น้องมาจุดพลุเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องพี่น้อง นี่แหละพี่น้องตามอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเวลามีงานมีการนะเสียก็ จุดพลุรับกฐินพลุอย่างว่าได้ มาอยู่รถ อืม
วางเจ้ามือนี่
ว่างซีมือ ว้าย
เนรมิตหน้าโดยเจจอนหลอกลวงเมคอัพ
แต่งหน้าไปได้กับบ่ติดสีด่านางบ่ติดบ่ติดสีแม่
ราคาสอง ตามันแผ่น
เออ
อันนี้ ขนาดเอามือหู หูมาสั่นจนตาเปียกับบอติด ไว้ สีทาบ้านมา สีทาบ้าน โจทย์เขาบ่ยากได้แม่
โจทย์ยากแห้งค่ะหน้ามันโจทย์ยากแห้งบักคักเลยขอลอง
แน่เห็นบ่ครูเอยังว่าแต่งยากตา
แต่งยากบักคัก
ตาหนูมันสีบ่ติด
คอยขูดเป็นชั่วโมงกับบ่ขึ้น เว้ยแรงมาก
สเปรย์เห็นไหมเอาสเปรย์
สิบ่ได้เอาวัดสิบ่ได้เอาวัสลินป้ายตาก่อนบ่มือหนัง
แล้วไปดีตามมาท่าสีกับติดยาก
เน้นสะอาดเอาล่ะเน้นนังสิละคลีนคลีน
แมน บ่แม่นว่าหนูแต่งหน้าบ่เข้มเด้
แต่งยังไงก็บ่กีด
มันบ่ติดอื้อ
แต่งยังไงก็บ่ติด
บ่แม่นว่าเป็นคนแต่งหน้าอ่อนเด้ฮู้จั่งใดก็ฮู้บ่ติดมาได้ส่ำนี้
<laughs>
ถ้าแม่นฮู้ติดหน้าข้อยก็
มาวิ่งวิ่งแห่มันแต่งหน้าสวยขึ้นได้นี่ ได้อยู่เท่ากับ
แม่ไป ไปทำเองเหรอเนี่ย
มาขายคำกับพี่น้อง เจอกันหน้าเวทีแล้วกันโอเค โอ้บอกว่าสิไปถ่ายคลิปค่ะสวัสดีพี่น้อง อันนี้จะขึ้นเพลงน้องอุ๋งอิงแล้ว
ค่ะผู้หญิงหัวใจอีสาน
ผู้หญิงหัวใจอีสานแล้วค่ะ สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้
สะลวนแห้งมื้อนี้
เออ
เป็นหวัดแล้วก็กินยาแล้วก็สะลวน
ได้อยู่ไม่สลวนหรอก
เอาหมุนใส่กับหมุนขวา
<laughs>
ค่ะสบายดีบ่
สบายดีจ้า ว่างสี่มือเดี๋ยวพอได้พักกายพักใจก็เลย พังผ่านมาข้างนอกบ้านได้นี่มาเล่นอุบลเออเล่นอุบลแล้วก็เลยมาก็เลยแวะเข้ามาฮะ
บัดนี้สิเมื่อบ่ค่ะ
ก็จะกลับบ้านก่อน กลับเรียนกันจะไปขับหุ่นต่อ <laughs> ขับหุ่นอยู่บ้าน
อันบุญหยังค่ะ
ฮะ
เฮ็ดเฮ็ดบุญหยังอยู่บ้านหรือว่าไปไหว้พระซื่อๆ
อะไรก่อ
เฮ็ดบุญหยังอยู่บ้านหรือว่าไปไหว้พระ
ไปค้ำผุนไม่ได้ไปเฮ็ดบ
อ๋อุ
ญสิเบิ่งหมอลำ
อ๋ออ๋อโอ้ยคือเลิศแท้
<laughs>
เบิ่งเพื่อแหน่เด้อค่ะ
เอากลับบ้านหมอลำอยู่บ้านเลยแหมเออเขาพูดเล่นอยู่บ้าน
มื้อใด
มื้อนี้ละ เออกลับบ้านไปกันสิไปเบิ่งเขาเตยจักด้วยกันจังสิกลับไปนอน
ใกล้บ่นี่
บ่รู้ร้อยกว่าโลมั้งบ่ไกลดอก
ม่วนบ่ค่ะ
เลิศเครื่องเสียงมันเลิศ เครื่องเสียงเลิศ ฉันออกไปถ่ายพวกหล่อนอยู่ตอนที่หล่อนร้องเพลงน่ะ
บ่ค่ะ
เราจะมาตัดใส่คลิปเดียวกัน
คือเขินแท้
คือเฮ็ดอย่างเป็นหยังคือบ่ร้องเต็มเสียงเต็มคำแน่
หนูเป็นหวัด
โอ้ย อากาศเริ่มเปลี่ยนเนาะ
แม่นค่ะ
ดูแลสุขภาพด้วย
ค่ะ เสียงมือแห้ง ที่แรกว่าแต่สิร้องบ่ได้ว่าจะมันไปร้องผู้เดียวก็โอ๊ยบ่อยากขาดบ่อยาก
ใครในเคียงเสียงมันซอยอยู่มัน เคียงเสียงมันเลิศ
เต้นอีกหนึ่งเพลงแล้วก็ฟ้อนรำเพลงแล้วก็แล้วแล้ว
อีกบ่กี่เพลงแม่นบ่ล่ะอุ้งอิงลองจักเพลง ตอนนี้
ประมาณหกเพลงค่ะ ดอกมะลิ
สู้ๆ
ขอบคุณค่ะ ปีนี้เมื่อยอยู่แต่ว่าก็ม่วน
อืม มันเป็นงานที่เรารักเนาะเป็นงานที่เรารักมันก็เลยสนุกไปกับงาน
มันเมื่อยเพราะว่ามันได้เต้นหลายเพลงแต่ว่ามันม่วนเพราะว่ามันได้แบบมันได้เฮ็ดงานตลอดมันมี energy แหม
แม นแมนแมน
เวลาหนูแบบหนูชอบเวลาได้เฮ็ดงานตลอดมันเลยให้เรามี energy หนูว่า
อืม
เต้นจักถึงหมู่บ่ดอกแต่ว่าก็เต้นเต็ม
ถูก
อยากเต้นเก่งๆคือพี่พี่จอนจั่งซี้แหม
เราก็ต้องพัฒนาตัวเองปีนี้เราได้แค่นี้ปีหน้าเราก็ต้องพัฒนามากกว่าเดิม เพราะก็ต้องเหนื่อยกว่าเพื่อนนิดนึงอย่างเงี้ยอยากเก่งก็ต้องเหนื่อยหน่วยกับเพื่อน
ปีนี้มาทีหลังหมู่ เมื่อยอยู่
<laughs> แม่นยี่หรอกมาที่หลังมูแห่งเมื่อยก็มู
แม่นค่ะ
มาต้องรีบไปทันมู
ไปตามไปตามเจ้าของแฮ่งเป็นคนช้าแฮ่งไปตามให้เขาสอนให้จื่อท่าบ่ได้
แม่ อาสู้ๆเพลงที่ร้องติดลิขสิทธิ์ไหมอะ
ขอบคุณค่ะ ลิขสิทธิ์อยู่ค่ะเพลงแกมมี่
ฮะ
แกมมี่
ว้าย กสิตัดออกพี่เดียวกับพี่เดียวกับสิบได้เบิงตอนแรกทายอยู่พี่น้อง เออทายอยู่ค่ะตะวันติดลิขสิทธิ์เท่ากับสิตัดออกเนาะ
เจ้าไปทางหน้ามาแล้วแม่นบ่เพิ่นขายบัตรบ่นี่หรือว่า
ขายร้อยยี่สิบ บาทร้อยยี่สิบบาทคนหลายเนาะ
ค่ะหลายอยู่ม่วนมื้อนี้ม่วนแรง
คนใดจ้ะ ไปหัวเกมีอยู่ข้างหัน
อีหลีหนูก็ไปยืนหัว
ไป
หนูก็ไปยืนหัวเราอยู่หั่น หมอลำสิร้องอีก
ถึก โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากไว้ที่นี้ค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากน้องบอมแบมนะคะ
เด้อค่ะ
มาหาน้องแล้วมาฝากกับมาหาน้องคือเก่า
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
จ้าที่น้องคิดถึงเด้อสู้ๆ
ขอบคุณค่ะคิดฮอดคือกัน
เป็นกำลังใจให้นะ